วันนี้ขอเสนอตอน เอ เค พิการ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่โดนปืนเปรตนี่ยิงเนี่ยผมบอกเลยว่านอนไม่หลับกันแน่ๆแหละครับรูปทรงนี่โคตรจะกวนเลยนะครับแต่ใครจะรู้นะว่าภายในมันเนี่ยคือกระสุน บี เอส หรือว่ากระสุนเจาะเลเวลห้าที่เรารู้จักกันนะครับใช่ครับแล้วในวันนี้เนี่ยผมจะพาเจ้าปืนกระบอกนี่มาลงใน map คลังแสงนะครับฟังไม่ผิดครับ map คลังแสงนะฮะแล้วก็มาเดิมครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะถึงร้อยไลค์นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย let's go สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ZGlodTH ทั้งเติมถูกและเติมคุ้มมีหนำซ้ำยังใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟที่ราคาถูกแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายรับรองว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับที่ ZGlodTH อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ากระสุนมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยก็คือกระสุน บี เอส นะครับใครใส่อวกาศมาก่อห้าก่อหกเนี่ยเอาร่วงหมดเลยนะฮะมีกากแค่ปืนนี่แหละครับแต่คำว่าผ้าคีริ้วห่อทองโดยแท้เลยนะครับโอเคเราลงไปใน map แล้วก็มอบฝันร้ายให้คนใน map ดีกว่าครับ
ตัวแดงดีกว่า
ได้ เอาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
อีกตัวอีกตัวอีกตัวฆ่าแกเลย ฆ่าแกเลย
ตาย
เออ
อาเม
เวเด้อ
ก
แม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอเค
ลงล่างลงล่างลงล่างเราลงล่างเราลงล่าง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ตายตายอย่างเงี้ยตาย ไอ้ตายไอ้ตายแล้วไอ้ตายแล้วเล่นอย่างเงี้ย แกไปเอาเทปฟรีเลย
แม่งเอ้ย
กูบอกให้เขาเอาเทปฟรีแต่กูเอาละ <laughs>
แกไปเอาเซฟฟรีเลย
เอาแกเอาเลยยกให้ไอ้ตาม
เฮ้ย
ตาย
ใครเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ ใครเนี่ย กูขอผ่าตัดเถอะกูขอร้องละ
โอ้ยเจอกันเจอกันเจอกัน
ดาดฟ้านะ
เออ แม่จะไม่พูดก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะมีดราม่าอีกก็คือเรื่องการแบ่ง safe เนี่ยผมกับตาอามเนี่ยจะรู้กันนะครับก็คือผมเนี่ยจะเอา safe ข้างล่างหมดเลยนะครับทั้งการ์ดฟ้าแล้วก็ safe ฟรีนะครับส่วนตาอามเนี่ยเขาจะเอา safe บนแล้วก็เราบนเราล่างนะครับผมเผื่อใครอาจจะคอมเมนต์ว่าผมแย่ง safe เพื่อนนะครับ
อืมอืม ถึงไหมมึงตายตายไปหนึ่งแล้วน่าเหลือตัวนี้กับตัวนอก อืมอืมสาหัส ไหวแต่ตัวนอก แม่งเต็มตีนเลยเวน หนี หนีไปแล้ว
สรุปว่าทีมเขาอีกคนนึงเนี่ยหนีออกไปแล้วนะครับก็น่าจะอิ่มพอสมควรฮะคนนั้นนะครับแล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรครับผมเพื่อนก็ตายไปฮะแล้วก็เก็บของแล้วก็ออกดีกว่านะครับเป็นยังไงล่ะครับผมเจ้า เอ เค พิการนะครับผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่เกรียนอยู่พอสมควรเลยนะครับใครที่คิดจะแต่งตามเนี่ยผมขึ้นคลิปให้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมสามารถแต่งตามได้นะฮะ รวยรวยรวย รวยรวยเร็วๆล้านเอ็ด ล้านเอ็ดหนึ่งหมื่นเป็นยังไงเลยครับผมปืนเนี่ยไม่น่าเกี่ยวนะอยู่ที่ฝีมือซะมากกว่านะฮะขอแอคสักนิดนึงนะครับผมโอเคเรามาต่อในเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับและในเกมที่สองเนี่ยผมก็กดคนเดียวนะแล้วก็เล่นคลังแสงเล็กนะไม่ได้เล่นคลังแสงใหญ่นะฮะจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยมาวะเฮียมาวะ เฮียแม่งมา เฮ้ย ดูถูกเซตกูไป ดูถูกเซตผมไปนุ่ม <laughs> ดูถูกกระสุนดูถูกปืนผมไป เออ ข้างบนอ่ะเยอะ <laughs> มีอีกปะ ก็จะมีอีกครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบ เกือบฮะเกือบเกือบเกือบโอเคข้างในเนี่ยเคลียร์แล้วนะครับผมก็ไล่เปิดเซฟเปิดของแล้วก็เก็บของแล้วก็กะจะออกเลยนะครับเอาจริงๆผมมองว่าไอ้เจ้าปืน เอ เค พิการที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็ถ้างบไม่เหลือหรือว่าอะไรไม่เหลือเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเล่นตามดีกว่านะเพราะปืนมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้างบเหลือๆเนี่ยจัดไปเลยครับผมก็เป็นปืนที่เกรียนพอสมควรนะครับคนที่โดนยิงน่าจะนอนไม่หลับนะฮะตัวนี้ของก็ไม่ค่อยดี ของกึ่มๆเลยตัวนี้ ได้ออฟแบบโอเค ระเบิด โอ้ บี พี สวยดิ ไอ้นี่ ห่อหมกยัดไส้เหมือนกันนี่ว่า หมกยัดไส้เหมือนกันนี่ว่าไอ้หมอนี่ เฮ้ยอันนี้เล่นอยู่เป็นวะเฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยดีสุดเนี่ยที่ผมยิงมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย โอ้สุดละเนี่ยดูดิ ตะโขบมาเนี่ย ดีสุดอะตั้งแต่ยิงมาตัวนี้ตัวดีสุดเลย ดีสุดเลยครับดีสุดเลยตัวนี้ โอเคสุดละก็บังคับแบบก็บังคับให้เล่นไอ้นี่อยู่แล้วโอ้ย เชิด สามแสนท่านผู้ชมสามแสนได้อยู่แม่เกมนี้ก็ออกไปประมาณ สามถึงสี่แสนนะครับเอาจริงๆก็ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยของค่อนข้างที่จะเกลือนะครับแล้วก็เซตที่ผมยิงได้แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยออกแค่นี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำปืนอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย